เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ สวัสดีน้องๆด้วยนะคะ ที่กำลังชมสดกันอยู่ค่ะ ก็ยังอยู่ที่งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะคะ ประจำปีนี้ค่ะ วันนี้โอ้โหอยากบอกว่าวันสุดท้ายแล้วนะคะ ดังนั้นน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ทุกคนเลยค่ะที่กำลังรับชมสดกันอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ยังสามารถที่จะรับชมกันได้ทั้งวันเลยค่ะ ในทุกช่วงเวลานะคะ และอย่าลืมค่ะว่าไหนๆมาชมพี่แนนตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยอยากจะให้กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆค่ะ เพราะว่าวันนี้เราก็เป็นอีกหนึ่งวันที่จะแจกโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง โอ้โห วันนี้เราจะมีใครที่เป็นผู้โชคดีกันบ้างนะคะ ก็อยากจะให้น้องๆได้กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆค่ะ แล้วก็แท็กให้เพื่อนนิดนึงนะคะ ใส่แฮชแท็กค่ะ พิมพ์ว่า NSTFair สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็โพสต์ไปเลยค่ะ เปิดเป็นสาธารณะให้ด้วยนะ เพราะว่าจะได้มีสิทธิ์ลุ้นรับโทรศัพท์มือถือตอนหนึ่งทุ่มตรง ยังไงวันนี้ยังมีโอกาสกันอยู่ โอกาสสุดท้ายวันสุดท้ายแล้วนะ อ่ะโอเค แต่ว่าเช่นเคยนะคะ พี่แนนก็จะพาน้องๆไปตะลุยค่ะว่างานนี้เนี่ยเขามีบูธไหนกันบ้างนะคะ แล้วก็ในวันนี้ช่วงแรกก็มาเจออีกหนึ่งบูธที่บอกเลยว่าน่าสนใจมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยแล้วกันนะคะว่าเขามีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรกันบ้างอ่าอะไรค่ะ มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแนน เจอกันอีกแล้ว
สวัสดีเจอกันอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> เราจะเจอกันบ่อยๆนิดนึงนะคะอ่ะนี่คือพี่เอ็ม
ใช่ครับ อืม ครับ
นี่นะคะพี่เอ็มจากอพวชนั่นเองนะคะก็จะมาบอกน้องๆกันนะคะว่าเรื่องราวของโควิด
ใช่
สิบเก้า
อืม
มันมีความเป็นมาอะไรอย่างไรแล้วเราต้องใช้ชีวิตยังไงตอนนี้เราอยู่บูธอะไรคะ
คราวที่แล้ว บูธอยู่อย่างไรกับโควิดครับ
นั่นเลยตรงคอนเซปต์มากค่ะพี่เอ็ม
ใช่ ใช่
นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวมีข้างในมีกิจกรรมอะไรเดี๋ยวเราจะไปรู้กันแต่ว่าให้พี่เอ็มเล่าก่อน
อืม ได้
ว่าภาพรวมของบูธนี้มีอะไรบ้าง
ใช่ เหมือนคราวที่แล้วเราพาไปดูที่ Micro Monster ใช่ไหมฮะ
อุ้ยใช่ค่ะ
ซึ่งอันนั้นเนี่ยจะพูดเอ่อเรื่องของโควิดในมิติของความเป็นวิทยาศาสตร์มาก
โดยตรง ใช
เรื่องของการดูแลตนเองในการไม่ให้ติดเชื้อ
่
แต่
รู้จักหน้าตาเลยอ่ะเออ
อ่าใช่ครับรู้จักหน้าตามันเลยแต่คราวนี้เนี่ยหน้าบูธอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของอยู่อย่างไรกับโควิด
ค่ะ
สิบเก้า
ค่ะ
มันอาจจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิต
อื
ในปัจจุบันนี้หลังจากที่โควิด
ค่ะ
สิบเก้า มันระบาด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแนนแนนคงจะได้ข่าวว่าถึงแม้ว่าเราจะได้ข่าวว่า
อืม
มีการผลิตวัคซีนออกมาแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยเวลาในช่วงของการที่เรารออยู่ตอนนี้
อืม
เรายังต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไปนะครับเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า ต่อไปนิทรรศการนี้จะเป็นตัวบอกว่าเราจะใช้ชีวิตกับโรคโควิด สิบเก้า
ยังไง
อย่างไง
โอ้โฮเนี่ยค่ะบางทีน้องๆอาจจะแบบรู้สึกว่าแบบการใช้ชีวิตในทุกๆวันนี้มันเฮ้ยเราหละหลวมไปแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมาดูกันนิดหนึ่งนะคะระหว่างที่เรารอความหวังใหม่
นะครับ อ่า ใช่ อืม อ่า ใช่ ใช่
นะวัคซีนอะไรต่างๆเราก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปนั่นแหละ
ถูกต้อง
ดังนั้นน้องๆจะได้เรียนรู้แน่นอน
ถูกต้อง
แล้วพี่เอ็มจะพาน้องแนนไป
ถูกต้องครับผม
พร้อมแล้วค่ะ
ใช่
แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไป
อ่า
อ่าเห็นพี่เอ็มบอกว่า
ใช่ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีหลักการอยู่นิดนึงง่ายๆเดี๋ยวรบกวนให้แนนหยิบลูกขึ้นมาลูกหนึ่งลูกปัดขึ้นมาหนึ่งลูก
ค่ะ ลูก ลูกไหนก็ได้เหรอคะ
ลูกไหนก็ได้ครับเพราะมันมีหลายลูก
<laughs>
ครับน้องแนนเห็นไหมว่าคุณคนเดิมกับคุณคนใหม่เวลาเราเข้าไปเนี่ยเราก็เข้าไปในเรื่องของคุณคนเดิมก่อน
อ๋อ ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันเปรียบเหมือนกับประมาณว่าตอนก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยเราอาจจะแบบรู้หรือไม่รู้หรือเปล่าในการจะใช้ชีวิตท่ามกลางโควิดยังไง
อ๋อ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเวลาเราออกมาเนี่ยเราเปรียบได้เหมือนกับประมาณว่าหลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องของโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ย
เปลี่ยนเลย
เราก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้
โอ้โฮน่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียวนะคะงั้นเดี๋ยวแนนเลือกแล้วหนึ่งลูก
นะครับ อ่าใช่ ถูกต้อง
เอาละค่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่เอ็มพาน้องแนนเข้าไป
ใช่ครับ ได้ครับครับเชิญมาเลยครับ
อ่า
ทีนี้พอแนนเข้ามาแล้วเนี่ยแนนจะเห็นว่า
ค่ะ อันนี้คือ
เป็นไหมครับว่าคุณคิดว่าโรคโควิด สิบเก้า น่ากลัวแค่ไหน
โอ้โฮ น่ากลัว <laughs> น่ากลัวค่ะ
อ่าน่ากลัวไหมครับมันจะมีให้เลือกครับน่ากลัวมากน่ากลัวหรือว่าไม่น่ากลัวเลย
เอ
อ่า
อ น่าคิดนะ น่าคิด
ใช่ทีนี้มันจะมีคำอธิบายนิดนึงน่ากลัวมากคือแทบไม่กล้าออกจากบ้านเลย
นะคะ นั่นน่ะสิ
หรือว่าน่ากลัวใช้ชีวิตได้แต่ต้องระมัดระวัง
ค่ะอืม
หรือว่าไม่น่ากลัวเลยใช้ชีวิตตามปกติโดยที่ไม่มีอะไรป้องกัน
โอเค
แนนคิดว่า
คิดว่ายังไงดีใช่ไหมคะ
คิดว่ายังไงดีอ่า
เดี๋ยวน้องแนนต้องหยอดใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับ
ไม่น่ากลัวเลยใช้ชีวิตได้ตามปกติมันมันก็มันก็น่ากลัวอยู่แต่ใช้ชีวิตได
อ่า อ่า
้
ได้ถ้างั้นก็ต้องเป็นอันนี้ไหม
ขออนุญาต นี่เล
ใช่แล้วแนนเลือกน่ากลัวใช้ชีวิตได้
ย ค่ะ ค่ะ
แต่ต้องระมัดระวังและก็มีตัวช่วย
ใช่
นะครับเหมือนที่เราใช้ชีวิตกันทุกวันนี้
ใช
มีเฟสชิลด์มีหน้ากากป้องกันและก็พกเจล
่ ค่ะค่ะ ใช่
แอลกอฮอล์ล้างมือครับผมอ่า
นี่นะคะ เอาล่ะเลือกไปแล้วเรียบร้อยปุ๊บ
ครับ อ่านี่เราเข้ามาแล้วเราเข้ามาในห้องที่ตอนพัฒนาเนี่ยเราเรียกว่าเพนตากอน
ค่ะ
ครับตรงห้องเนี่ยพยายามที่จะบอกว่าในร่างกายของเราเนี่ยมีเซลล์นักฆ่าตามธรรมชาติอยู่เราเรียกว่า เอ็นเค
อืม
เซลล์
ค่ะ
นะครับ เอ็น เค เซลล์เนี่ยเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งที่ใช้ในการแบบต่อสู้กับเชื้อโรคที่จะเข้ามาในร่างกายเรา
อืม
นะครับแล้วก็ตัวนิทรรศการทั้งหมดเนี่ยพยายามที่จะบอกว่าเราจะมีวิธีการยังไงที่จะทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายของเราเนี่ยมันมีความแข็งแรงมากขึ้นและเมื่อภูมิคุ้มกันร่างกายของเราแข็งแรงมากขึ้นเราก็สามารถที่จะป้องกันโรคภัยต่างๆได้ซึ่งรวมถึงโรคโควิดด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
นี่ นะคะ เราต้องสู้กับเขาค่ะ
ใช่ เชิญแนนครับ
นะคะ เอาล่ะ เราไปกันต่อนะคะ
อา
หลังจากที่เรารู้จักแล้วนะคะเริ่มต้นแล้วเนี่ยปุ๊บ
ครับ
เขามาตรงนี้
อันนี้
รู้สึกสดชื่นจังเลยค่ะ <laughs>
สดชื่นเลยไหมครับ เพราะว่าอันนี้พยายามจะบอกว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากตัวเรา
ค่ะ
นะครับ ทุกอย่างเริ่มต้นจากตัวเรา จึงพยายามจะเซตตัวนิทรรศการเนี่ยเพื่อให้เห็นว่า
โอ
นิทรรศการเราเนี่ยการเริ่มต้นจากตัวเราคือการทำอะไร
้
การที่เราออกไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ
อ๋อถึงว่าน้องแนนรู้สึกแบบ
อาการไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ
เออ เหมือนออกมาอีก อีก อีกโลกหนึ่งเหมือนกันเลยอ่
ใช
ะ
ตัวนิทรรศการเลยถูกเซตให้เป็นเหมือนลักษณะเป็นต้นไม้
ค่ะ
นะครับ อ่า แล้วก็มีสังเกตดูว่าจะตรงกระจกเนี่ยมันจะเป็นตัวอักษรที่กลับด้านอยู่นะครับจริงๆแล้วมีเหตุผลครับ
อ๋อ ค่ะมีเหตุผลไหม?
ก็คือเหมือนกับเปรียบว่าพอเราส่องเข้าไปดูเนี่ยแล้วจริง ๆ แล้วคำถามมันเนี่ยคือเขาถามว่าเราเห็นตัวตนครั้งสุดท้ายในธรรมชาติเมื่อไหร่
อืม โอ้โฮ
เป็นการแบบตอกย้ำว่าเฮ้ยเราใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเนี่ยเราได้ใช้ชีวิตออกไปในอยู่ธรรมชาติบ้างไหมอานะครับ
อืม ตอบไม่ถูกเลยค่ะ
ใช่
ความ ความ ความหลังครั้งสุดท้ายไปสัมผัสกับธรรมชาติเมื่อไหร่ <laughs> อาล่ะค่ะ
ใช่ ต้องนะครับ ทีนี้ ตอนนี้เป็นเรื่องของการออกกำลังกายแล้ว เมื่อกี้ผมบอกว่ามีเรื่องของการเข้าไปอยู่ในธรรมชาตินะครับ
ค่ะ อ
การออกกำลังกาย
ื ม
อ่า นี่ก็เป็นการแบบเซตให้เหมือนประมาณว่าเราได้ออกกำลังกายอยู่โดยการใช้เจ้าเครื่องเล่นอันนี้ เราพูดได้ไหม Nintendo Switch
เฮ้ย ได้ค่ะ
ง่ายๆนี่เองใช่ไหมครับ
อา
ก็แค่การออกกำลังกายไหนน้องทำให้ดูสิครับ
อา ออกกำลังกายใช้อุปกรณ์นิดหนึ่งนะคะ
อา ใช่
น้อง ๆ เปลี่ยนมาเล่นแบบเนี้ยดีกว่านะพี่แนนว่าเพราะว่าคือบางทีน้องเล่นในโทรศัพท์มือถือ
ใช่ไหมครับอา อืม
ก็จดจ่อกับโทรศัพท์มือถือเหมือนเดิมแล้วมือยังไม่ได้ขยับอะไรเยอะอย่างเงี้ยดีกว่าเยอะเลยค่ะ
ใช่ ใช่ๆใช่จริง ๆ แล้วตัวอันเนี้ยนอกจากจะออกกำลังอันนี้นะ แม้แต่ขาร่างกายได้ออกกำลังกายทั้งหมดเลยนะครับ
อ๋อ เน้นในเรื่องของการอยากจะให้น้อง
อืม
ๆ ได้ออกกำลังกายเยอะ
ใช่
ๆ แล้วก็จะได้กล้ามเนื้อในสัดส่วนต่าง
ใช่
ๆแน่นอน
ใช่
สนุกด้วย
สนุกด้วยแล้วก็พอเราได้ออกกำลังกายใช่ไหม
นี่
ร่างกายเราก็แข็งแรงร่างกายแข็งแรง่ก็สามารถที่จะช่วยป้องกัน
ใช โรคต่างๆ
โรคภัยอะไรต่างๆ จากเราได้นะครับ
อืม สดชื่นมาก
อืมนอกเหนือจากการออกกำลังกายแล้วแนน
นะคะนี่ ค่ะ
แล้วมันจะต้องมีอะไรอีก
อะไรอีกคะพี่เอ็ม
อา มันคือเรื่องของการทำงานอดิเรกครับ
โอ
ชีวิตนี้มีมากมายเหลือเกินงานอดิเรก
้ เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนิดหนึ่ง
ทีนี้เราก็เลยเซตให้เห็นว่า เฮ้ย งานอดิเรกง่าย ๆ ที่เราทำอะไร คืออะไรอะ แต่งหน้าเจ้าโควิด
อืม อ๋อ <laughs> แต่งให้เขาเสียเลย
<chuckles> ใช่ จริง ๆแล้วโควิดน่ากลัวนะครับ
เป็นอืม
แต่ในมุมมองเนี่ยเราพยายามเล่นกับความสนุกสนานของเขา
<chuckles>
แต่งหน้าโควิดดูว่าโควิดมันควรจะต้องมีหน้าตาเป็นยังไงที่จะใส่ปาก
ยิ้มไว้จ้ะ เราต้องยิ้มไว้จ้ะ <chuckles> ต้องยิ้มไว้นะจ๊ะโควิดจ๋า
ยิ้มไว้ใส่ตา
อืม
ใส่ปาก
เธอต้องทะเล้นเข้าไว้ เธอจะได้ดูไม่น่ากลัวนะคะ
ใช่ ต้องจะได้ดูไม่น่ากลัว เป็นมุมมองที่สนุกสนานเนาะ
อ๋อ
ที่สำคัญแล้ว พอเราแต่งแล้วเราถ่ายรูปนะครับ
ค่ะ
ลงใน Instagram นะครับ
เฮ้
แฮชแท็กว่า
ย
living with โควิด สิบเก้า exhibition
ค่ะ
นะครับ เอ่อ คนไหนที่แต่งหน้าได้ดู
ทะเล้น
สวยงาม ทะเล้นถูกใจทีมงานนะครับ
<laughs>
ก็จะมีการ inbox กลับไป
โอ
อ่าเพื่อที่จะรับรางวัล
้ ได้รางวัลด้วยนะคะ
นะครับใช่ครับผม
ดังนั้นก็ตรงเนี้ยคือเป็น เป็น เป็นงานอดิเรก แต่จริงๆทำอะไรก็ได้แหละ
อืม
ทำอะไรก็ได้นะคะที่เป็นงานอดิเรกนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ครับ อันนี้เรายกตัวอย่างมาว่าเป็นลองแต่งหน้าดู แต่จริง ๆ แล้วในชีวิตประจำวันงานอดิเรกเรามีมากมายอยู่แล้ว
อืม ใช่ เอาละค่ะ ก็น่ารักสดใสแล้วก็ได้รางวัลด้วย เดี๋ยวเราไปด้านนู้นกันต่อ
ได้ครับ
เรามีในเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่อย่างไรกันแล้วนะคะ
ใช
กับ่ ป่าไม้แล้ว
อืม
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
เล่นเกมก็เป็นการออกกำลังกายได้เออใช่
ทำงานอดิเรก
งานอดิเรก
นะครับอ่า ที่มาอีกอันหนึ่งที่เราอยู่กับ เราอาจจะไม่ได้ไปสัมผัสมันเนาะ
ค่ะ
เรื่องของการไปปลูกผัก
อ๋อ
จับต้องดิน เอ่อ ตรงเนี้ยมีคำอธิบายนิดนึงครับ เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อ ทางนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเชื่อว่าในดินเนี่ยมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ ดังนั้นการที่เราได้ลองเอามือไปจับดินอะไรเงี้ย
อ๋อ
จุลินทรีย์เหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาในร่างกาย และก็จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นได้
อืม
นิทรรศการเลยถูกเซตออกมาว่าให้เด็กได้ลองลอง
ได้เล่นกัน
จับดินดูอ่า
ได้จับดินดูจริงๆ
ได้จับดินดูโดยการหาตัวจุลินทรีย์ที่ถูกซ่อนอยู่ในดินนี้
นะคะ อ๋อจุลินทรีย์ใหญ่มากเลยค่ะพี่เอ็ม
อ่า เขาก็จะ ใช่ใช่ครับ เป็นกุศโลบาย
<laughs>
<chuckles> นะครับ
ให้น้องๆได้แบบเอ้ย ปลูกผักสวนครัวในบ้านก็ได้นะคะ
ใช่
ใช้ดินใช้อะไรอย่างนี้นะคะ
ต้อง
อ่ะ
อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกโซนหนึ่งไหม
ต่อไป
ใช่ครับ
เอาละค่ะ โอ้ ได้อยู่กับธรรมชาติเรียบร้อยแล้วปึ๊บ
เป็น ใช่ครับ อันนี้เป็นโซนของการแข็งแกร่งจากภายใน
ว้าวยังไงบ้างคะพี่เอ็ม
ใช่ทีเนี้ย ความแข็งแกร่งจากภายในเกิดจากอะไรล่ะ ก็คือเกิดจากอาหารการกินที่เรากินอยู่ทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อ
ปกติแล้วอาหารการกินของเราอาหารไทยเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยพวกเครื่องเทศสมุนไพรืใช่ไหมครับ
อืม อ ม
ซึ่งเครื่องเทศสมุนไพรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีฤทธิ์ในการที่จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้มีความแข็งแรงมากขึ้น
ค่ะ อ๋อ
ง่ายๆเลยอย่างเช่นถ้ามุดต้มยำกุ้ง
ค่ะโอ้สมุนไพรเยอะมาก
มีอะไรบ้าง อ่า เช่นอะไรบ้างอ่ะ
นี่นะคะ หอมแด
อ่า
ง ข่า
ตะไคร้
ตะไคร้
มะกรูด มะนาวพริกชี้ฟ้า
นี่
ทั้งนั้นเลยครับเหล่านี้เนี่ยจะมีสารชนิดหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยร่างกายเราแข็งแรง
ค่ะ
เราก็เลยพยายามจะเซตให้เห็นว่าอาหารไทยที่เรากินอยู่ทุกวันเนี่ยก็มีส่วนช่วยในการทำให้ร่างกายเราแข็งแรง
กินอยู่ทุกวัน แต่ แต่น้องแนนถนัดมากเลยค่ะกินกุ้งอย่างเดียว
ครับ อ๋อ ต้องกินมั่งนะตะไคร้เคี้ยว
<laughs> แต่ใครไม่กินเลย
<laughs> เคี้ยวตะไคร้ <chuckles>
อ๋อ ต้องแบบเออ มัน มันเนาะ
ใช่ไหม
แอบแบบเข้าไปนิดนึงมันสดชื่นนะ
ใช่มัน มันมันจะได้กลิ่นออกมา
มันโล่ง
อ่ะ พูดถึงเรื่องกลิ่น
อ่า
มันทำให้
ได้กลิ่น
ใช่
โอ้
พอเราเคี้ยวตะไคร้เราได้กลิ่นใช่ไหมฮะจริงๆแล้วเรื่องของการบำบัดด้วยกลิ่นเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
อ่า นี่เราก็เลยแบบว่ามีเรื่องของกลิ่นสะระแหน่ กลิ่นมะกรูดนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็กลิ่นมะนาว
อ๋อ
นะครับ ออกมาให้เราได้สูดดมกัน
ค่ะ
ใช่ เพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าร่างกายเราผ่อนคลาย
ก็จะได้สัมผัส
ร่างกายเรามีความ เอ่อ สดชื่นแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงต่อสู้กับโรคภัยอะไรต่างๆได้
อา โอเคโอ้โฮ
อ่า
ครบเลยอะ
ใช่เดี๋ยวเราไปโซนอื่นต่อเลย
ไปเลยค่ะพี่เอ็มขา
นะครับเชิญเลยครับ
อา โอเคทางนี้ได้เลยเนาะมา <laughs>
ครับ ใช่ครับทางนี้เลยครับ <laughs> ขอโทษที
ตรงนี้
อ่าทางเนี้ยเราจำลองเป็นจุดของการที่เราจะเข้าบ้านครับแนนเหมือนประมาณว่าต่อไปเนี่ยเวลาเราจะเข้าบ้านเนี่ยเราคงอาจจะต้องมีจุดแบบนี้
ค่ะ อ๋อ
เพื่อที่ว่าในการที่จะพักกักตัวไว้ก่อนแป๊บหนึ่งเพื่อที่ให้จัดการร่างกายตัวเราก่อนที่จะ
ค่ะ ก่อนเข้าบ้าน
ก่อนที่จะเข้าบ้านถูกต้อง
ว้าว ไปดูว่ามีอะไรบ้างต้องเยอะไหมคะเนี่ย
ได้ ได้ครับอ้าวมีอะไรบ้าง
อ๋อ
วัดอุณหภูมิก่อนเลย
ต้องมีทุกบ้านเลยอะเดี๋ยวเนี้ย
มีทุกบ้านเลยเดี๋ยวนี้แม้แต่ร้านร้านต่างๆเดี๋ยวนี้ก็มีนะครับ
จ้ะ
มีเจล
อืม
ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็โดนวางอยู่ทั่วไปนะครับอาจจะมีเรื่องของอุปกรณ์อะไรต่างๆมีอุปกรณ์กุญแจรถ
ใช่แล้ว ค่ะ
เราอาจจะมาแขวนไว้ก่อน
อ๋อ
อ่าใช่ไหมครับเพื่อที่จะพักอุปกรณ์ของอะไรทุกอย่างวางไว้ตรงนี้
ค่ะ
อ่าครับ
นี่นะคะนี่ก็จะเป็นจะต้องก่อนเข้าบ้านเราต้องอาจ
ก่อนที่เราจะเข้าบ้านไป
เอ๊ย อาจ จริง ๆ อาจจะต้องมีแบบนี้แหละ
อาจจะดูแบบว่าเพิ่มขั้นตอนในการใช้ชีวิตบ้างแต่ว่าก็เพื่อให้เราแบบปลอดภัยเนาะเออทีนี้พอเราเข้ามาในบ้านแล้วใช่
นะคะ ใช่แล้ว อืม เข้าบ้าน โอ้โฮ บ้านของเราเป็นไงคะ?
พอเราเข้ามาในบ้านแล้วเราสังเกตว่าเห็นไหมอ่าตรงนี้มาตรงห้องนี้ดีกว่าครับ
ใหญ่มาก ได้เลยค่ะ
อ่าสมมติเช่นนะเป็นห้องทำงานนะครับห้องทำงานเราควรจะต้องมีอะไรบ้าง
นี่ น่า
หลักการง่ายๆการเปิดหน้าต่างไหนรบกวนน้องแนนเปิดหน้าต่างหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยอ๋อ
อ่า
เปิดหน้าต่างสลายไวรัส
ใช่เปิดหน้าต่างสลายไวรัส
จะทำงานเราต้องเปิดหน้าต่างนิดหนึ่ง
อ่าอ่าเปิดอ่าเห็นว่าสีฟ้าสดใสเลยนะครับเปิดเพื่อรับแสงแดด
โอ้ เปลี่ยนสีเลย ใช
เปิด่เพื่อให้อากาศได้มันโฟลว์
อืม
ออกไปเพราะเราเชื่อว่าการที่อยู่ในพื้นที่ปิดนานๆเนี่ยเจ้าเชื้อโรคเนี่ยมันก็จะอยู่แต่ในนั้น
ค่ะ
การปล่อยอากาศได้แบบผ่านเข้าออกนะครับก็สามารถที่จะช่วยกระจายเบาไวรัสที่มันหรือว่าเชื้อโรคต่างๆที่อยู่ในห้องในห้องพื้นที่นั้นเนี่ยให้มันเบาบางลงไปนิดนึง
จริง จริงค่ะเปิดให้โล่งให้โฟลว์
ใช่นอกจากนั้นแล้วอาจจะต้องมี อุปกรณ์อื่นๆช่วยด้วยเช่นเครื่องปรับปรุงอากาศเครื่องฟอกอากาศที่เดี๋ยวนี้ที่บ้านเราก็มีกันทุกบ้าน
อ๋อ ค่ะ ใช่ นี่ อุ๊ย อุปกรณ์ต้องเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ย
ใช่
นะคะ
อ่าทีนี้
หรือ ด้านนี้
มันคือ
<laughs> ห้องกักตัว <laughs> ห้องกักตัว
<laughs>
พี่เอ็ม
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมว่าต่อไป
เราต้องมีด้วยเหรอคะ?
ไม่น่าเชื่อว่าต่อไปบ้านเราอาจจะต้องมีแบบนี้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าต่อไปถ้าสมมุติว่าประเทศทุกประเทศแบบเปิดเหมือนเดิมแล้วเราอาจจะต้องมีการไปต่างต่างประเทศอะไรมากมายใช่ไหมครับและเมื่อถึงตอนนั้นเนี่ยเอ่อการจะต้องกักตัวที่
อ๋อ ค่ะ อืม
state quarantine ของรัฐอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอต่อไปแต่ละบ้านทุกคนต่อไปบ้านแนนบ้านพี่ก็อาจจะต้องมีเหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับจำลองเป็นห้องกักตัวเพื่อให้รู้ว่า
โอ้โฮ
ในห้องกักตัวมีอะไรบ้าง
นี่ไง
ใช่ครับ
เขาก็จะมีเป็นช่องที่แบบสำหรับแบบให้อาหารเราจะไม่เปิดประตูเข้าไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะบรรยากาศด้านใน
ถูกต้อง ถูกต้อง คนที่กักตัวก็อยู่แต่ในนั้นไปอาจจะมีเครื่องออกกำลังกายนิดหน่อยให้เขาเล่นนะครับมีทีวีมีที่นอนให้เขาได้นอนและก็ที่สำคัญคือช่องในการที่จะส่งอาหารให้เขาไปโดยที่เราไม่ต้องไปเจอกันเลย
ค่ะ อืม ค่ะ นี่
นะครับใช้ชีวิตอยู่สิบสี่
นะคะ
วันในนี้
โอ้โในบ้านเราต้องมีอุปกรณ์พร้อมเลยค่ะพี่เอ็มนะคะ
อ่า ใชช่ ต้องครับ ทีนี้มาบริเวณตรงนี้ครับ เป็นเรื่องของการจัดแสดงนวัตกรรมจากไต้หวัน
ค่ะ
Design Center
อ๋อ
ใช่ครับ เพราะว่าอย่างไต้หวันเนี่ยก็เป็นประเทศหนึ่งที่พูดตามตรงเนี่ยเขาสามารถประสบความสำเร็จในเรื่องของการจัดการโควิดได้ดีเป็นอันดับต้นๆของโลกเหมือนกันนะครับสิ่งหนึ่งที่เขาแสดงออกมาเนี่ยก็คือเรื่องของการผลิตนวัตกรรมต่างๆประสานกับเรื่องของการออกแบบตัวชิ้นงานนวัตกรรมนั้นๆเนี่ยให้สามารถที่จะมีประโยชน์อย่างสูงสุด
โอ้ ค่ะ อื ม อืม ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันก็สามารถที่จะใช้ได้ในชีวิตประจำวันด้วย
ค่ะ ใช้ได้ง่าย ๆ
ใช่ครับ
นี
อย่างนี้ยกตัวอย่างมีชิ้นหนึ่งที่อยากจะให้ดู
่ ค่ะ ได้เลย ค่ะ
อันนี้เป็นเหมือนอะไรครับเนี่ย
เหมือนกระเป๋าไปไหนสักที่หนึ่ง
อ่าเหมือนกระเป๋าแต่จริงๆแล้ว เช่นถ้ามุดน้องแนนไปช้อปปิ้งมา
ค่ะ
มีถุงช้อปปิ้งมาถุงหนึ่งและเกรงมาจากข้างนอก
มาจากข้างนอกเลยถือถุงมา
ถูกต้อง
ปึ๊บ
เกรงว่ามันจะมีเชื้อโรคโควิดหรือเปล่า
นั่นน่ะสิคะ
เราถือถุงมาปุ๊บ เปิดนะครับ เอาถุงไว้ข้างใน ปิด
โอ๊ยง่าย
ครับและข้างในคืออะไรครับเป็นรังแสง
ข้างในคืออะไรคะ?
ยู วี ซี
อ๋อ
ใช่ รังแสง ยู วี ซี ที่สามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคได้แต่ว่า ยูวี
อืม
ซี นี่ถ้ามุติว่าโดนผิว มีสิทธิ์ที่จะไหม้ได้ใช่ไหมครับ
อาจจะไม่ได้
เหมือนกับที่เราป้องกันแดดจากรังสี
ค่ะ ค่ะ
ยู วี นั่นเหมือนกันครับ ดังนั้นเนี่ยเขาเลยถูก
อืม ทำให้เป็นแบบนี้แหละ อ๋อ เนี่ยติดตั้งให้เห็น
อ่าเห็นไหมครับ
นะคะ นี่
อันนี้ก็เป็นแบบว่า
อ๋อก็เป็นอุปกรณ์ง่าย ๆ เนาะ
ง่ายๆเนาะดูแบบทำง่ายๆเป็นพลาสติกง่ายๆนี่เอง แต่ว่ามันก็สามารถใช้ได้จริง
ค่ะ นี่
แต่ว่าถ้ามองแล้วก็ดูเป็นเหมือนอุปกรณ์ในการตกแต่งบ้านอยู่เหมือนกันนะ
เหมือนเป็นเหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์วางเนียน
ใช่
ๆ ไว้
ใช่สวยงามด้วยมีประโยชน์ด้วย
อ๋อก็ดูไม่เกะกะ อา นะคะ
อ่า
นี่คือในบ้านเราต้องเปลี่ยนขนาดนี้เลยเหรอคะพี่เอ็ม
ใช่
โอ้โฮ
<laughs> อ่าอันนี้พรมเราคงเห็นอยู่
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นพรมชนิดพิเศษในการที่จะ
อ๋อ
ฆ่าเชื้อไวรัสนะครับ เรียกว่า เอ วี เอ Antivirus Carpet นะครับก็ประกอบไปด้วยสารเอบางชนิดที่อยู่ในระดับนาโนที่สามารถจะฆ่าเชื้อไวรัสได้นะครับอ่าทีนี้เราเข้ามาในโซนนี้ครับ
โอ้โฮเราต้องมี ค่ะ นี่นะคะ
เตรียมใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงนอกบ้าน
ค่ะ <laughs>
นะครับ คือยังไง คือเนื่องจากว่าก่อนที่เราจะออกไปจากบ้าน เราอยู่บ้านแล้วใช่ไหม
ค่ะ ปึ๊บ
เราต้องใช้ชีวิตนอกบ้านอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ เครื่องแต่งกายของเรา หน้ากากของเรา
นั่นน่ะสิ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าจะต้องยังไง
ค่ะ
แต่ว่าในมุมมันเนี่ยเอ่อเหมือนกับคล้ายๆกับว่านักดีไซเนอร์เนี่ยดีไซเนอร์เนี่ยเขาอยากจะเล่นสนุกกับการใช้ชีวิต ดังนั้นเนี่ยการใช้ชีวิตของเขาจึงถูกถ่ายทอดออกมาบนหน้ากากบนเสื้อผ้า
อ๋อ เสื้อผ้าอ๋อหน้ากาก
ให้เห็นถึงความสนุกสนานเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับจะสังเกตได้ว่าหน้ากากอันนี้จะเป็นหน้ากากโอเค
ค่ะ เออ
อันนี้เป็นหน้ากากปกติก่อน
ค่ะ
นะครับ แต่หน้ากากในเรื่องของดีไซน์จะเห็นว่าโอ้
อ๋อ <laughs>
ใส่ลวดลายแบบสุดฤทธิ์เลยนะครับ
อ๋อ ดูไม่น่าเบื่อค่ะพี่เอ็ม
ใช่
เนาะ
นี่อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ดอกไม้แล้วมีเป็นอุปกรณ์ค่ะพี่เอ็ม
อา ใช่อาเห็นไหม
อ๋ออันนี้เป็นคล้องคอได
ใช่ไหมค้รับทำเป็นเหมือนคล้าย
ปรับระดับความแน่น
ๆเป็นดอกทานตะวันนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่มันใกล้เคียงกันอยู่
อ่า
อา
ในเมื่อถ้าเราต้องใส่เขาทุกวันน่ะ
ใช่
เราก็ต้องหาอะไรแบบนี้แหละ
เหมือนกับคงแบบน่าเบื่อนะถ้ามุติจะใช้หน้ากากแบบปกติ
นี่นะคะ ใช่
อ้าวนี่อะไรเนี่ย
ชอบมาก <laughs> ลอตเตอรี่ความหวังของพวกเรา
กากลอตเตอรี่ ความหวังของเรา
ของน้องแนนเอง
ใช่ครับ <chuckles>
<laughs> โอเค นี่ก็จะได้ให้เห็นภาพอะนะคะว่าเรามีเป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะ
อา ใช่ ใช่
ทุกสิ่งอย่างเป็นเชิ้ตเป็นเดรสผ้าพันคอหมวก
ใช่ ถูกต้อง เดี๋ยวขอให้ดูอันนี้นิดหนึ่ง
นะคะต่างๆอันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้ครับ เขียนว่าไงเอ่ย
โปรดห่างชั้น <laughs>
<chuckles> โปรดห่างฉัน หนึ่งจุดห้า เมตร
อ๋อ
ใช่ครับ คือดีไซเนอร์เป็นคนคิดว่า ถ้าสมมุติว่าเราจะให้แบบพอสมมุติอยู่ห่างชั้นเนี่ย
อ๋อ
ก็จะดูเป็นเสียมารยาทใช่ไหม
อ่า อ๋อ
ออกแบบเป็นเสื้อผ้าอย่างงี้ออกมา
เก๋พี่เอ็ม
ใช่ไหมครับ ห่างโดยอัตโนมัติเลย ไม่ต้องไปเข้าเลย
<laughs> ทุกคนก็จะงง เอ้ยอะไรอ่ะ
ใช่
แล้วก็ไม่กล้าเข้าใกล้
ดูเหมือนอวกาศดีเนาะ
<laughs>
ครับ
โอ้ สนุกมากเลย
อา
นะคะ ก็จะได้เห็นอะไรที่แบบว่าเราต้องอาจจะต้องแบบเปลี่ยนนิดหน่อยกับชีวิต
ครับ ใช่ ใช่
New Normal แหละ
ใช่ อา นี่มีเป็น
อ่า
ถ่ายรูปลง Instagram เหมือนกัน
เย
นะค้รับ
นะคะนี่ก็จะสนุกสนานกันไป
อา ใช่ถ่ายไหม?
ได้เลยค่ะ <laughs> ตรงไหนนะ
อา
เอาล่ะอ๋อ
อา เอาเลย แล้วทำดุ๊กดิ๊กด้วยนะครับ
เอากล้องนี้
เอามองกล้องนี้อา
พร้อม
เป็นไงเอ่ย
<laughs>
เสร็จแล้วใส่แฮชแท็กว่า
ชนะโควิด
living with covid
อ๋อ อันนี้หนูจะได้รางวัลใช่ไหมคะพี่เอ็ม
ต้องแล้วแต่คณะกรรมการครับ <laughs> เนี่ยครับ
<laughs>
เป็นยังไงเอ่ย ไหนลองดูดิ
โอ้ เป็นแบบ ไอ จี นะคะ ถ่ายแล้วส่งอย่างนี้ได้เลยอ่ะ เราไม่ต้องไปทำเองเลย
ใช่ ใช่ครับ
มีของรางวัลให้นะคะ
อา มาแล้ว
น่ารักเก๋ๆได้แน่นอน
<laughs> ครับ
ได้แน่นอน โอเคค่ะ และนี่คือหูยในบ้านของเรา
ใช่ครับ
การใช้ชีวิตในบ้าน แล้วก็การใช้ชีวิตนอกบ้าน
ใช่
เขาจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงยังไง
อานี่ ก่อนออกเราก็สรุปกันง่าย ๆ ว่าสิ่งที่เราดูมาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ก็มีอะไร อากาศดี อาหารดี สะอาดดีป้องกันดี
อืม
แล้วก็อารมณ์ดีนะครับ หลักการง่าย ๆ แค่นี้แหละ ที่จะทำให้เราสามารถที่จะตู้
ค่ะ
สู้กับโควิดได้ โดยที่เราไม่ต้องไปรอวัคซีนเลยก็ได้
ใช่ค่ะ
นะครับ ถ้าเราใช้ชีวิตแบบนี้อามา
นะคะ เฮ้ย หนูจะออกไปทาง New You ได้ยัง่คะ
ใช ทีนี้ก่อนจะออก ก่อนเราจะออกจากนิทรรศการ
ค่ะ
รบกวนแนนหยิบหนึ่งครั้ง
หนึ่งลูกอีกแล้วค่ะเป็นสีเขียวนะ
อา หนึ่งลูก
นี่เปลี่ยนแล้ว
ใช่ อันนี้เปลี่ยนสี
หยิบมาแล้วค่ะปึ๊บ
ใช่หยิบมาทีนี้เราจะเจอคำถามที่บอกว่า
ค่ะ
คุณเลือกอยู่กับโรคโควิด สิบเก้า ด้วยวิธีใด
ค่ะ
นะครับ เลือกอยู่วิธีใด ปรับปรุงที่อยู่อาศัยเลือกกินอาหาร
อืม
หรือว่าสวมหน้ากากอนามัย แล้วก็พกแอลกอฮอล์เจลอยู่ตลอดเวลา
โอเคเดี๋ยวแนนเลือก
คิดว่าเป็นวิธีไหนที่เราสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ง่าย
เออ ง่ายๆเลยนะคะก็
อ่า น่าจะเป็นอะไร
สวมหน้ากากอนามัยเหมือนที่แนนใส่เฟซชิลด์
อา ใช่ถูกต้อง
อ๋อหย่อนลงไป
เราลงไป ใช่ครับ
เลือกแล้ว
อา นี่เราก็เดินออกมา
โอเค นะคะไม่รู้ว่านั่นเป็นเป็นหนึ่งในกลุ่มคนส่วนใหญ่หรือเปล่าที่เขาเลือก
ครับ ส่วนใหญ่แล้วเรามาดูซิว่าส่วนใหญ่คนเขาเลือกอะไร
อ๋อ
ก็จะเลือกสวมหน้ากากอนามัยและพกแอลกอฮอล์เจลเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ เหมือนที่แนนเลือกเลย ใช่ คนส่วนใหญ่ก็จะเลือกอย่างนี้ แสดงให้เห็นว่าคนส่วนไปส่วนใหญ่เนี่ยรู้นะว่าในการใช้ชีวิตกับโควิด สิบเก้า เนี่ยเขาควรจะต้องใช้ชีวิตยังไง
ค่ะ
อ่านี่เราออกมาเป็น
New You แล้ว
New You แล้วเป็นคนใหม่แล้วนะครับเอ่อก็นี่แหละสามารถที่จะใช้ชีวิตท่ามกลางการระบาดของโควิด
เรียบร้อยนี่นะคะ
สิบเก้า ได้
โอเค
อย่างง่ายๆ
ค่ะโหขอบคุณพี่เอ็มมากเลยนะคะ
ครับ อืมได้ครับ
ที่ทำให้น้องแนนได้แบบเปลี่ยนเลยอะนะคะในความคิดต่างๆ
อืม
อย่างน้อยคือมันไม่ยากเลยนะ
ใช่
แต่ละเรื่องแต่ละอย่างที่มันต้องเปลี่ยนนะคะ อยู่ที่เราทั้งนั้นเลยอย่างออกกำลังกายอะอย่างเงี้ยเลือกอาหารแบบที่เรากินทุกวันน่ะบางทีเราอาจจะไม่ได้กินข่าตะไคร้สมมุติเนาะเรากินไปนิดนึงเออมันได้
ใช่ อืม เรื่องของการปรับที่อยู่เปิดให้อากาศมันโฟลว์หน่อยอ่า
ค่ะ ระบายหน่อย แค่เปิดหน้าต่างเองอะโอ้
ใช่เปิดหน้าต่างเองง่ายๆนะใส่ใจนิดนึงแค่นั้นเองครับ
นะคะ นะเราก็จะได้เป็น New You นะคะไม่ต้องรอวัคซีนหรืออะไรต่อไป
ใช่
เพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตนะคะให้มันง่ายดายแบบนี้แหละนะคะ
ใช่ ถูกต้อง
อย่างที่พี่เอ็มพาไปดูด้านในดังนั้นแล้วเนี่ยฝากน้องๆด้วยละกันนะคะ
ใช่ครับ
ที่กำลังรับชมกันอยู่ตอนนี้ค่ะ
ครับ
NSTFair Thailand นะคะ ก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วอยากให้พี่เอ็มเชิญชวนน้องๆหน่อยเผื่อมี่เวลาได้มาทันอ่า
ใช อีกประมาณสักกี่ชั่วโมงเนี่ย
ได้เราถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
หกถึงหนึ่งทุ่มใช่ไหมครับ
ใช
อีก
่
หก ชั่วโมงจากนี้รีบมาได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ ลองมาดูนิทรรศการนี้แล้วก็นิทรรศการอื่นๆด้วย ที่น้องแนนพา
ค่ะ
เที่ยวชมมาตลอด สิบ วันนี้
ตะลุยได้เลยมากันเยอะๆแล้วกันนะคะ
ครับ
เอาเป็นว่าพี่แนนนะคะ กับพี่เอ็มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวพี่แนนจะไปตะลุยที่ไหนต่อ ติดตามกันให้ดีแล้วกันนะคะช่วงนี้ลาไปก่อนนะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ